สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่มีโอกาสพามาปั่นจักรยานนะคะ วันนี้ลมเย็นสบายนะจ๊ะ อาจจะมีลมทั้งวันนะคะ ใบไม้กำลังร่วงค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามมากค่ะ หลายคนก็ออกมาย่าง ออกมาออกกำลังกาย ออกมาวิ่ง ออกมาเดินค่ะ พาครอบครัวพาหมาออกมาย่างค่ะ แต่แม่มีโอกาสมาปั่นจักรยานเนาะ ช่วงนี้ก็บรรยากาศดี ช่วงนี้ก็อากาศดีดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งสิพาย่างป่านะจ๊ะพี่น้อง มาย่างป่ารับบรรยากาศช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนาะ ช่วงนี้ก็จอดจักรยานพักนะคะ รอ ช่วงนี้ใบไม้กำลังร่วงค่ะพี่น้อง อืม แม่เหมียวก็หัวเดิน <laughs> บรรยากาศใบไม้กำลังร่วง มื้อนี้ลมแรงเนาะ บ่มีฝนแต่มีลมค่ะ อันนี้ดอก ดอกกุหลาบป่า เอาไปเฮ็ดน้ำผลไม้
อันนี้มันดอกไม้
ไปเฮ็ดน้ำผลไม้ได้
เต
เออ ไปเฮ็ด
ต้นนี้หยัง
อันนี้เขาเรียกว่ากุหลาบป่า กุหลาบน้ำ
อ๋อกุหลาบอ๋อ
เออกุหลาบน้ำ
เออแม่น
ที่เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดน้ำผลไม้ เขาเรียกว่ากุหลาบป่า กุหลาบน้ำ
อยู่นี่มันมีดอกกระเจียวเนาะ
<laughs>
แต่ต้นกล้วยเดี๋ยวเขาได้บ้านบ่งามบ่
เอาเข้าอยู่ มัน มันเปลี่ยนดินใหม่แหม
เดี๋ยวหน้าไทยไทยแบบนี้ไทยแบบเราจะได้
ปื๊ด ตัดบ่ต้องลงลึกมันสิเปื้อน
อ๋อ
เอา ถือเอา เอา
โอเค
เอาวางกระเป๋าไว้นี่ล่ะ เอาวางกระเป๋าลง ถือ ถือ ถือ
น่ารัก
ถือ เอาถือมีดว่า มานี่ มานี่ ดูกับพื้นมันด้วยนะว่ามันมีจีมันไหมถือมามามา
อุ้ย
เอาเร็วๆมาเร็วๆเร็วๆบ่ต้องลึกก็ได้ ตัดเอาแต่เนื้อดินน่ะ มันจะเปื้อน
เอาติ เอาติ
พูดพูดพูดมา
แม่บอก
ใช่ เอาหน่อย นี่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 
กินไม่แมวลายนี่
เออ นี่ อันนี้
โอ้ยลายน่ารักน่ารัก
แสดงว่ามันเพิ่งออก
อืม
สองอันไหมเมื่อกี้เนี่ย
แสดงว่ามีเรื่อยๆเป็นแฝดเออ
เป็นไหน ได้แค่นี้ก็เอาบ้างเนี่ย เออ นะ ได้ซุปหนึ่งอยู่ บ่ได้หลายก็ได้หน่อยละได้ซุปละ
เออกินคนเดียวแสบเลย
เอ้ย สวยสวย ก็ต้องต้มไง โอ้ย นี่ สองอัน สามอันพี่นัท น่ะ เห็นไหม
อืม
นี่ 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 นี่มาเอามาหยิบเอา
โอ้ยแต่กี่ตัวเห็นให้เข้าน่ะ
มาหยิบเอา เดี๋ยวตัดให้ นี่โอ้ตะมุตะมิ
เฮ้ยน่ารักน่ารัก
ไม่ไม่ไม่เอาลึกเพราะว่าเดี๋ยวดินมันเยอะอ่ะ
ตะมุตะมิ เดี๋ยวสลึกเลย
เก็บ นี่
นี่นี่
นี่นี่ตะมุตะมิโอ้ยกำลังขึ้นเนาะฝนมันชุกไหม
อืม ตะมุตะมิน่ารัก
บางคนเขาก็เปิดน้ำมันสีเนาะหญ้ามันหนาไหม
ดู ดูดิเคย
หาหา ว่าจะไปแล้วเนี่ย
โอ้ยตาดีว่ะ
ทุกๆคน แม่เหมียวมายามเห็ดค่ะพี่น้อง ฝนกระตกด้วยค่ะ มื้อนี้เอาถุงมานำ เห็นไหม มายามเห็ดค่ะ นี่เห็นปะ ตัดเอาเลยจ้ะ บ่ฮู้ว่าสิมีอีกบ่เนาะ อืมกำลังเกิดพี่น้องค่ะ นี่ตัดเอาเลยถ้าถ้าลกเอามันเปื้อนค่ะพี่น้องนี่ เพิ่งเกิดก็เลยหาเบิ่งยาก โอ้ตะมุตะมิหน่อยๆนึงค่ะเห็นบ่ พอเป็นจีนี่ค่ะ เห็นบ่ โอ้ มองบ่เห็นเลยพี่น้องค่ะ อีกอันนึงอีกอันนึง อืม มันสีเดียวบ่เห็นเนาะ นี่งามๆอวบแห้งนี่ มันเหลียวเบิ่งยากค่ะพี่น้องค่ะ นี่ อยู่ใต้ใบไม้มันเหลียวเห็นยาก